แฟนนางงามงงทั้งประเทศ นาทาเลีย Mut สกลนคร ตุ๊บแรง ไม่เข้า top ห้า ได้ยังไง ทั้งที่ฟอร์มดีและจริตได้ขนาดนี้ ล่าสุดเวที Miss Universe Thailand สร้างตำนานบทใหม่กับ ห้า ออ่างและ สาม แอน เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ผู้ชนะเลิศซึ่งไม่พลิกโผกับโอปอสุชาตาช่วงศรี สาวงามพื้นเพคนภูเก็ตวัย ยี่สิบ ปี ตัวแทนจากกรุงเทพมหานคร ผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จ และจะเป็นตัวแทนไปประกวดที่ประเทศเม็กซิโกในปลายปีนี้ซึ่งรองทั้งสี่สาวงามในปีนี้ประกอบไปด้วย สุริสุริสาสุสันนาเลโน ตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ต คว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มุกการฤทัยทัศบุตร ตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานี คว้ารองชนะเลิศอันดับที่สอง ป๊อปปี้บุญยิสาจันทราชัย ตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคาม คว้ารองชนะเลิศอันดับที่สาม และรองอันดับที่สี่ ได้แก่ไหมไหมไทยสุริยยันยง ตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสงครามเรียกได้ว่าจากเจ้าของตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงวันนี้ โอปอสุชาตาช่วงศรีก็ได้ comeback อย่างยิ่งใหญ่ หลังกลายเป็นผู้ชนะการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ คว้าสายสะพายไทยแลนด์ไปประกวดต่อกับเวทีนางงามจักรวาล Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเม็กซิโก ขณะที่การชนะในครั้งนี้ของโอปอยังสร้างตำนานบทใหม่ให้กับเวที เนื่องจากเมื่อมองย้อนไป จะเห็นได้ว่า Miss Universe Thailand ได้ผู้ชนะที่มีชื่อขึ้นต้นออ่างห้าปีซ้อน ไม่ว่าจะเป็นอแมนดาชาลีนออบดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ แอนชิลีสกอตเคมมิด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง แอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม โอปอสุชาตาช่วงศรี Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ซึ่งงานนี้ก็ได้เกิดกระแสดราม่าไม่น้อย เมื่อนาทาเลียมารินดาพุกทอง Mut สามสิบสาม จากสกลนครไม่ผ่านเข้ารอบ top ห้า ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนนางงามเป็นอย่างมาก จนติดเทรนด์ X เลยทีเดียว แม้ว่าสุดท้ายเธอจะไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชื่อของนาทาเลียถูกพูดถึงตลอดการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่สำหรับประวัติของเธอนั้น เธอมีชื่อจริงว่านาทาเลียมารินดา อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สำเร็จการศึกษาด้านการจัดการธุรกิจ และยังเคยเป็นทั้งนางแบบ ฝ่ายขาย ล่ามภาษาสวีเดนอังกฤษ กราฟิกดีไซเนอร์ และพัฒนาเว็บไซต์ รวมไปถึงการทำงานเพื่อสังคม กับองค์กรไม่แสวงผลกำไรในระดับเอเชียแปซิฟิก และเธอนั้นได้เคยคว้ารองอันดับสอง Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม และได้แจ้งเกิดบนเวทีนางงาม กับการคว้าตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Fabulous International สองพัน
1 14พันยี่สิบสอง ซึ่งนาทาเลียมารินดา มีแม่เป็นคนไทย ส่วนคุณพ่อเป็นชาวอาร์เมเนีย แต่เติบโตมาในเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของสวีเดน ด้วยความที่ครอบครัวเป็นผู้อพยพแรกๆ ไม่มีอะไรที่เหมือนชาวสแกนดิเนเวีย เลยทำให้นาทาเลียถูกกลั่นแกล้งนานหลายปี ทำให้เธอนั้นพยายามไขว่คว้าตามหาตัวตน และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เธอใช้เวลาโฟกัสในการสร้างทางออกในเชิงบวกให้ตนเอง นั่นคือการสร้างพื้นที่ที่สนุกและปลอดภัยให้กับตนเองโดยเธอนั้นได้เคยเล่าว่า ตอนที่เธอต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิต เธอเลือกที่จะรับมือกับมันด้วยความเงียบมานานหลายปี เพราะสำหรับเธอแล้ว การแสดงออกความเจ็บปวดในจิตใจ ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ แต่เมื่อความรักในตัวเองของคุณลดต่ำลง บางบาดแผลทางอารมณ์จะเกิดขึ้น และนำไปสู่บาดแผลทางร่างกายได้อย่างรวดเร็วการก้าวข้ามขีดจำกัด และออกจากขอบเขตของตัวเอง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำในชีวิตของนาทาเลีย เธอเป็นคนที่เมื่อตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่าง จะทุ่มสุดตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเธอรู้สึกไม่เต็มร้อย เธอจะไม่ทำมัน เพราะไม่อยากให้คนอื่นเสียเวลา ในเวลาที่เธอไม่พร้อมทุ่มเทให้เต็มที่ ด้วยอายุและประสบการณ์ เธอก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่ทำงานได้ดี ในภาวะกดดันสูง และเส้นตายที่กระชั้นชิด เพราะเธอได้เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของตัวเอง เธอยังคงพยายามผลักดันตัวเองให้ข้ามขีดจำกัดต่อไป เพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่าสิ่งใดก็ตามที่เธอต้องการหรือปรารถนามันไม่ไกลเกินเอื้อม แรงบันดาลใจสำคัญของนาทาเลียคือพ่อและแม่ พ่อของเธอเป็นผู้ลี้ภัยชาวอาร์เมเนียที่ไม่ได้เรียนหนังสือ มีพี่น้องเจ็ดคนต้องดูแล และสามารถไต่เต้าอยู่บนจุดสูงสุดของอุตสาหกรรมได้ ขณะที่แม่ปลูกข้าวอยู่ที่จังหวัดอยุธยา ทนทุกข์อยู่ในความยากจนมานานหลายชั่วอายุคน ต้องเลี้ยงพี่น้องอีก สิบเอ็ด คน แต่ตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ จนทุกวันนี้ได้เป็นหัวหน้าพยาบาล พ่อแม่คือหลักฐานที่ชัดเจนสำหรับนาทาเลีย ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ขอเพียงทุ่มเทให้กับมัน ก็จะไม่มีอะไรมาขวางคุณได้ เธอบอกว่าเธอโชคดีมาก ที่โตมากับคนที่แข็งแกร่งถึงสองคน แม่และพ่อคือแรงบันดาลใจ